ถ้าจะพูดถึงข้าวมันไก่ ฟังดูอาจจะเป็นอาหารจานเดียวธรรมดา ที่หาทานได้ทั่วไปแทบทุกหัวมุมถนน แต่จะมีสักกี่ร้านกัน ที่ส่งต่อความอร่อยเด็ดให้กับลูกค้ามายาวนาน ได้อย่างร้าน เม้งโภชนา ที่เขาใส่ใจเรื่องของรสชาติและวัตถุดิบ แม้ว่าจะอร่อยเลื่องชื่อ แต่ข้าวมันไก่ของร้านเม้งโภชนา เขาขึ้นป้ายไว้เลยว่ามีแค่สาขาเดียวเท่านั้น ดังนั้นถ้าใครอยากทานข้าวมันไก่อร่อยๆ มุ่งหน้ามาที่ร้านซึ่งตั้งอยู่ติดกับสถานีดับเพลิงยานนาวา บนถนนเจริญกรุงนี้เอง มาถึงหน้าร้านหลายคนก็อาจจะลังเลสักหน่อย เพราะไก่ต้มและไก่ทอดต่างก็ดูน่าทานจนเลือกไม่ถูก ข้าวมันไก่ธรรมดา ข้าวมันหุงออกมาหอมมัน นุ่ม ไม่แฉะ ส่วนไก่ตอนก็เนื้อนุ่มกำลังดี หนังบางแต่กรุบเคี้ยวเพลิน ยิ่งได้น้ำจิ้มรสเข้มข้น ซึ่งโรยพริกขี้หนู และขิงซอยเสริมเพิ่มความแซ่บ ส่วนข้าวมันไก่ทอด ไก่ทอดเนื้อนุ่มใน กรอบนอกด้วยแป้งบางๆ เพื่อให้ครบสูตรความอร่อยของมื้อนี้ อย่าลืมซดน้ำซุปฟักมะนาวดองร้อนๆตามไปด้วย ถ้าหากใครเลือกไม่ถูก จะสั่งเป็นข้าวมันไก่ ทู อิน วัน จะได้ทานครบความอร่อยทั้งสองแบบก็ย่อมได้ หรือจะสั่งเป็นเนื้อไก่ล้วนสักจาน ทางร้านก็จัดให้เช่นกัน ความอร่อยของเม้งโภชนา รับประกันได้จากปริมาณไก่ที่ต้องต้มกันทุกวัน รวมถึงจำนวนลูกค้าที่แวะเวียนมาตลอดทั้งวัน ทั้งแบบทานที่ร้านและอีกไม่น้อยที่ซื้อกลับไปอร่อยที่บ้าน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราขอเช็คอิน ร้านเม้งโภชนา